สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสอนการเชื่อมต่อพัดลมเพดานรุ่น S-49 กับแอป Tuya Smart กันนะคะ มาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือค่ะ ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดแอปเรียบร้อยแล้วให้กดไปที่ลงทะเบียน เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยน่าจะแสดงแบบนี้ ให้แตะปุ่มเครื่องหมายบวกแล้วเลือกคำว่า Add Device ค่ะ จากนั้นเลือกหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กไปที่พัดลม Wi-Fi และเข้ารหัสให้เรียบร้อย พอโชว์หน้านี้ให้กดคำว่า Reset Device Step by Step ค่ะ พอกดถึงขั้นตอนที่ 2 ให้เปิดเบรกเกอร์หรือสวิตช์ไฟ ถึงขั้นตอนที่ 3 ให้กดที่รีโมทปุ่ม On Off 2 ครั้งติดกัน แล้วกดค้างไว้ประมาณ 10 วินาที จะมีเสียงเตือนดังขึ้น แล้วกดมือถือ ถัดไปเลือกสถานะไฟที่แสดงค่ะ รอเชื่อมต่อสักครู่ภายใน 2 นาที เมื่อเชื่อมต่อสำเร็จ หน้าจอจะแสดงฟังก์ชันควบคุมการทำงานทั้งหมดของพัดลมค่ะ และทุกท่านก็สามารถควบคุมการทำงานของพัดลมได้สะดวกสบายมากขึ้นจากระยะไกล ทุกท่านลองเข้าไปใช้งานฟังก์ชันต่างๆกันดูนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆค่ะ